เมื่อวานแม่ไม่ได้มาแม่ไม่สบาย คิดถึงแม่ไหมตัวเล็กฮะ ฮะสามสีพี่วัว คิดถึงหมอม้าเปล่าสามสี เดี๋ยวกินน้ำแข็งลูก เดี๋ยวกินน้ำแข็งลูกเอ้าคิดถึงหมอม้าเปล่าเมื่อวานหมอม้าไม่สบายไม่ได้มาเลยลูกใครจะกินน้ำแข็งคะ กินน้ำแข็งลูก เออหมอม้าน้ำแข็งมาให้กินสามสีไปกินน้ำแข็งไปลูกไป กินน้ำแข็งลูกไป กินน้ำแข็งกินน้ำแข็งแม่เอาน้ำแข็งมาให้กิน แดงน้อยคนสวยเดี๋ยวกินข้าวลูก ข้าวลูกกินข้าวลูก กินข้าวเลย ดาวกินข้าวลูกเดี๋ยวแม่เอาให้อีก คนสวยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแม่เข้าไปหา อ่ะเดี๋ยวมาม่าเติมให้สามสี กินเยอะๆลูกกินเลยกินเลย กินเยอะๆลูก กินซะลูก กินข้าวลูกอ่ะ มาวางตรงนี้ตัวน้อยกินเลย กินเลยค่ะ กินเลยค่ะเดี๋ยวมาม่าเอาขนมมาให้ลูกตัวน้อยกินนะคะเออ เดี๋ยวนี้นวลอ้วนจังเลยลูกฮะอ่ะกินตรงนี้กินตรงนี้นวลกินตรงนี้ อ่ะตาลกินข้าวลูกกินเลย กินเลยลูก กินซะกินซะลูกเดี๋ยวแม่เอาให้อีก แม่เติมให้กินเลยลูกกินเลยค่ะ ตัวเล็กกินเลยลูก พี่น้ำตาลไปเออกินเลยลูกกินเลย กินเลยลูก กินซะลูกกินซะ แม่เติมให้กินเลย กินเลยลูกน้อยหมาม่าเติมให้มากินให้อิ่มลูกไปตัวน้อยกินเลย น้ำอยู่ใต้ต้นไม้นะเดี๋ยวมาม่าไปเติมน้ำให้ลูกตัวน้อยกินให้อิ่มลูกดูดูหางกระดิก <laughs> อ่ะนี่ลูกคนท้องมากินข้าวลูกอ่ะ แม่วางให้ กินลูกกินกิน ด่างไม่ออกมาลูกตัวน้อยกินเลยลูกเอออ่าตัวน้อยกินลูกเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำใต้ต้นไม้ให้นุกกี้กินเลยค่ะ ล้างภาชนะให้ละเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เต็มเต็มเดี๋ยวแม่ไปยกไปอีกถังหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะเกือบเต็มแล้ว ด่างรู้ได้ไงแม่มานุกกี้ไปกินข้าวลูกตัวน้อยไปกินข้าวลูก ตัวน้อยไปกินข้าวให้อิ่มเลยเดี๋ยวแม่เติมให้เยอะเลยไป กี้กี้กินให้อิ่มเลยลูกไปน้องกี้เนี่ย น้องกี้อะ กี้กินให้อิ่มเลยค่ะ กินเลยลูก กี้กินเลยตัวน้อยกินเลยลูกเออกินซะเดี๋ยวแม่มาเก็บนะ เออกินเลยลูกสวยเขาเจอแม่ดีใจ นี่ไฟโซล่าติด เนี่ยไฟโซล่าแม่ติดตรงเสานี่ คนสวยอาจีกินข้าวนะคะ กินข้าวมาลูกมา แดงน้อยอยู่ไหนมากินข้าวนี้มาลูก แดงน้อย กินข้าวลูก แดงน้อยมากินข้าวลูก แดงน้อย แดงน้อยโอ้ยมากินข้าวลูก แดงน้อย แดงน้อยมากินข้าวลูก คนสวย คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย แม่ติดไฟโซล่าให้ยุงจะได้ไม่กัดนะเออกินซะลูก ถ่านแม่ให้คนสวยเลยลูก เออถ่านออกมาให้คนสวยก็ให้แดงน้อยเลยแดงน้อยมากินข้าวลูก แดงน้อย ข้าวนะลูก อีกถาดหนึ่งของแดงน้อยนะ แม่เอาถาดวางไว้ให้หนูเลยนะแม่เปลี่ยนน้ำให้หนูแล้วนะลูก น้ำเปลี่ยนให้แล้วสะอาด จอยแม่เอาข้าวมาให้อยู่นี่นะลูก เนี่ยจอยมากินตรงนี้ลูก เนี่ยอ่ะ จอยมา จอยมากินข้าวเนี่ยจอย เนี่ยแม่วางตรงนี้นะจอยมากินนะลูกใครใครวาดหน้าหนูเนี่ย ใครเขียนให้หนูเนี่ยโอ้โห น่ากลัวเลยอ่ะดูสิใครวาดหน้าให้แดงน้อยเนี่ยใครแกล้งหนู <laughs> พี่ดูดูดูแดงน้อยนี่ใครวาดหน้าน่ารักจังเลยดูสิโอ้โหมีคิ้วมีหนวดด้วยโอ้ดูแล้วหน้าเกรงขามมากเลยนะเนี่ยฮะเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารมาเติมให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาขนมมาให้ด้วย กินซะ อ่ะแม่ให้ขนมคนละอัน อ่ะแดงน้อยกินข้าวลูกเนี่ยแม่เติมให้ละ กินเลยลูกขนมลูกแดงน้อยกินขนมเนี่ยมีอาหารเม็ดแม่เติมให้แล้วลูก <laughs> ใครเขียนหน้าแดงน้อยเนี่ย เนี่ยเนี่ย กินเลยลูกกินเลยเออกินซะ กินซะตอนนี้กี่โมงแล้ว หกโมงติดละ เนี่ยแดงน้อยเนี่ยแม่ให้เนี่ยอยู่เนี่ยอ่ะมากินขนมเด้อ เนี่ยลูกอ่ะ อ่ะเนี่ยแดงน้อยอ่ะ แดงน้อยอ่ะแม่ให้ เนี่ยคนสวย กินป่ะ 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 กินเลยลูก อ่ะตาล อ่ะสามสีแม่ให้ลูก เออ อ่ะ แม่ให้ลูกค่ะน้ำน้ำตาลกินขนมเออ อ่ะพี่วัวคะกินขนมค่ะลูกเออ ดาว ขนมลูกเออเออเออ กินขนมลูกเออกินซะลูกเอออ่ะด่างอ่ะ ด่างขนมลูกเออ อ่ะน้องเกียขนมอ่ะ ตัวน้อยอ่ะแม่แดงเอาป่ะคะ อ่ะแม่แดงแม่ให้ เอาป่ะ อ่ะ อ่ะตัวน้อยอ่ะลูกอ่ะ ตัวน้อยกลัวอ่ะกินเลยลูก เอาขนมไหมลูกเอาไหมแม่ให้เอาป่ะ จอยมาลูกมาอ่ะเนี่ยจอย จอยเนี่ยขนมมาเนี่ยแม่ไว้ในนี้ จอยแม่เอาขนมไปกินแล้วลูกไป เออกินขนมนะ กินเลยลูกไม่ต้องกลัวแม่ลูกกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยเก่งมากเก่งมากกินเลยลูก จอยกินเลยลูก แม่ให้สามสี กินซะลูก แม่ให้ลูก แม่ให้เออลูก อืม แม่ให้น้องกี้ อ่ะ แม่ให้ด่างลูกอ่ะไปกินซะเออ น้อยกินเลยลูกเออระวังรถนะลูกกินน้ำลูก น้ำแข็งลูกกินซะลูก สามสีอ่ะ น้ำลูก สามสีลูก ตานะ เอาพี่วัว ตัวเล็กแม่ให้ ตัวเล็กเอาเลย ตัวเล็กขี้กลัวลูก แล้วลูกกินเลยเออแทะเล่นลูก อ่ะแม่ให้นวล เออ กินน้ำเยอะๆลูกแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วค่ะน้ำสะอาดแล้วเออ อันนี้ของอันนี้ของน้ำตาลขาว อันนี้ของน้ำตาลขาว <laughs> อุ้ย ดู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  เดี๋ยวแม่ต้องไปหาคน หาคนท้องแล้วนะคะ กี่โมงแล้วหกโมงจะครึ่งวันนี้ต้องไปติดพัดลมให้คนท้องค่ะ ท้องบีสองตัวเล็กเอ้ยเนี่ยเนี่ยแม่ทำข้าวมาให้กินเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะวันนี้ใส่กล้วยใส่ลูกชิ้นใส่ข้าว แม่ต้มใส่ไข่ด้วยรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะกินข้าวลูก กินเลยเดี๋ยวแม่มีให้อีกอันหนึ่ง กินเลยลูกกินเลย กินซะลูกมีลูกชิ้นมีไข่ด้วยนะ มีกล้วยน้ำว้าด้วยมีข้าวด้วยลูก ออกมากินข้าวลูกตัวเล็กมา กินซะ กินซะกินซะลูก กินซะอืมกินซะลูก กินให้อิ่มนะลูกนะมีลูกชิ้นมีไข่ด้วยนะ กินเลยค่ะคนท้องกินให้อิ่มเลยเนี่ย กินเลยลูก แม่เก็บหญ้ามาให้กินเลยค่ะ กินหญ้าเลยลูก ข้าวกินไม่หมด <laughs> กินหญ้าเลยลูกแม่ล้างให้แล้วค่ะเออกินหญ้านะจะได้แข็งแรงนะลูกนะ อ่าเดี๋ยวค่อยกินขนม กินหญ้าลูกเอ้ยคนท้องตัวเล็กปีสองชอบกินหญ้าแม่ล้างให้สะอาดแล้วลูก ท้องกินขนมไหม ดูดิ ตื่นเต้นกับขนมแม่มากเลยดูดิดูดิข้าวยังกินไม่หมดเลยจะกินขนมละอ่ะเดี๋ยวแม่แกะขนมให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่แกะขนมให้นะคะ แป๊บนึงนะคะคนท้องอยากกินขนมแม่รู้แล้วลูกกินป่ะขนม อุ้ยกระโดดแต่แม่เลยเอามามามากินขนมลูก กินขนมค่ะเออ หมดภายในพริบตา <laughs> กินขนมหมดภายในพริบตาอ่ะอ่ะกินลูกอ่ะ กินซะลูกกินซะ กินซะลูก กินขนมเออเออกินซะลูก กินซะลูกอ่ะกินกินกิน คนท้องชอบกินขนมเนี่ย คนท้องชอบกินขนมมีสองกินไม่ทันแม่ เดี๋ยวกินขนมแท่ง หมดแล้วหมดภายในพริบตา เอาลูกบอลมาให้เล่น <laughs> ตัวเล็กเอ้ยตัวเล็กเล่นลูกเทนนิส ตัวเล็กเล่นลูกลูกเทนนิส กินนมไหมคะ กินนมไหมแต่แม่เอานมให้แป๊บนึงนะคะ อันนี้แม่ อันนี้ บี สองอ่ะเอาตัวเล็กก่อน อ่ะ บี สองคะเออไปกินขนมไปเลยอ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กเอาปะคะ เอาไปให้แม่เหรอโอ้น่ารักจัง อันนี้ให้ บี สอง อันนี้แม่ม้าให้คนท้อง กินเลยลูก เต็มเต็มแล้วนะ นี่ข้าวเหลือนะ แล้วนี่ก็หญ้า น้ำสะอาดหมดแล้วลูกนะ เออ กินซะลูกกินซะ กินซะงงแล้วจะสองทุ่มแล้วอ่ะ นี่มาให้ บี สองอีกสองอัน อ่ะ มาให้ตัวเล็กอีกสองอันค่ะ ให้คนท้องอีกสองอันนะคะ เอาเลยลูกกินซะลูกกินซะขนมให้อร่อยนะลูกไม่ไปแล้วนะคะพาคุ้มครองนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก วันนี้เขาไม่ว่างมาติดพัดลมให้นะลูก สงสารจังเลยลูกเอ้ย อดทนไปก่อนนะลูก